อยากบอกนะเพราะสาเหตุนี้ ชาวเน็ตก็คาดเดาต้นเหตุและหมูหมูพิมพ์ประภานั้นก็เลิกตามไอจีใบเฟิร์นและเพราะแบบนี้หรือเปล่าบรรดาแฟนคลับก็แห่สงสัยกันหนักมาก เพราะว่าหลังสังเกตเห็นว่าแม่หมูพิมพ์ประภานั้นก็คุณแม่ของพระเอกดังนายณภัทรนั้นก็เลิก unfollow ของอินสตาแกรมของใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และ unfollow ของ ไอ จี ของนายณภัทรด้วย แต่เมื่อเข้าไปดูในอินสตาแกรมใบเฟิร์นและก็พบว่าก็ยัง unfollow แม่หมูอยู่เลย แต่ล่าสุดก็มีชาวเน็ตที่ได้ออกมาข่าวและคาดเดาสาเหตุ unfollow ในครั้งนี้ หรือว่าแม่หมูก็จะน้อยใจลูกชาย เพราะว่าตอนนี้น้องดูเหมือนคลั่งรักแฟนมากๆค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งที่แม่หมูเป็นห่วงลูกชายหรือหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าจะเพราะเหตุสาเหตุอะไรก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาบอกว่าบอกเองจะดีกว่านะคะ